สวัสดีครับผมอาจารย์ไมตรีทรัพย์เอนกสันตินะครับเรียกว่าช่ำชองในวงการเครื่องเสียงทั้งบ้านทั้งรถแล้วก็หูฟังเนี่ยเรียกว่าบ้ามา50 ปีแล้ว
สวัสดีครับผมธนัทไทยแหลมทองนะครับเป็นผู้ช่วยและผู้ร่วมงานของอาจารย์ไมตรีครับ
อาจารย์ครับเห็นหูฟังเต็มโต๊ะเลยวันนี้ อันนี้ของอาจารย์เองหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดเลยครับจริงๆที่บ้านเนี่ยยังมีอีกประมาณ20 ตัวยังค้นไม่เจอคือที่ผมชอบเรื่องหูฟังเพราะว่ามันเป็นการเล่นเครื่องเสียงที่ลงทุนน้อยที่สุดแล้วก็สามารถพกพาไปเล่นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ปัญหาของการเล่นหูฟังเนี่ยก็คือหลายคนนะครับไม่เชื่อว่าหูฟังเนี่ย 95% นะครับเขาทำมาดีแต่ผิดพลาดก็คราวนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องวิธีเลือกซื้อหูฟัง
อาจารย์ลองแนะนำเบื้องต้นครับ วิธีซื้อหูฟังเบื้องต้นนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ติดตามอาจารย์ไมตรีมาตลอดคราวนี้หูฟังเนี่ยบางอย่างผมก็ไม่เชื่ออาจารย์ไมตรีพูดตรงๆนะฮะแต่มาฟังเองแล้วถึงตกใจว่าโอ้มันได้ขนาดนี้จริงๆเหรอ หลายๆเรื่อง
นะจริงๆแล้วอาชีพผมอะนักวิจารณ์เครื่องเสียงไปดูงานต่างประเทศมานับไม่ถ้วนละก็เป็นที่ปรึกษาก็หลายบริษัทเมื่อก่อนนะฮะแต่นี้ก็เลิกแล้วไม่ว่าเอาแต่บ้าแต่หูฟังอย่างเดียวพอ ตอนนี้เนี่ยมีคนก็ข้องใจครับว่าไอ้หูฟังเนี่ยมันจะสู้ลำโพงได้หรือเปล่า
ผมบอกเลยว่าตกใจเลยว่าหูฟังมันใกล้เคียงแล้วก็ระดับเครื่องเสียงน่าจะไม่ต่ำกว่า 500,000 ขึ้นไปนี่ผมว่าหูฟังผมฟังแล้วมันสามารถทำได้ขนาดนั้นเลย
คือตอนนี้เราก็ให้ความมั่นใจไงว่าคลิปนี้ทำไมท่านถึงน่าดูเพราะว่าท่านจะประหยัดเงินได้เป็น10
ครับ
ล้านนะฮะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเล่นเครื่องเสียงชุดละ10 ล้านท่านหูฟังตัวเดียวจบเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบ้าหูฟังประเภทครอบหูเนี่ยอย่างตรงเนี้ยครอบหูนะฮะนี่นะวิธีเลือกซื้อนะครับแบบครอบเนี่ยเสียงมันจะต้องก้องอยู่ในหูเราแล้วก็ไกลจากแก้วหูเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะให้เสียงครบชัดจริงๆมันไม่มีไอ้พวกครอบไอ้พวกแปะพวกนี้นะไอ้แปะพวกนี้มันจะลอยอยู่บนหัวนี่จะแปะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้หรือเปล่า
แปะอย่างนี้ นะฮะแปะอย่างนี้ หรือพวกแปะพวกเนี้ยไม่ว่าราคาแพงขนาดไหน โอกาสที่จะให้เสียงมันมีเวทีลึกไปเนี่ยมันไม่มีน้อยมาก นะครับแม้กระทั่งมันตัว 4-5 หมื่นที่เล่นมา ตู้เทคโนโลยีนะครับหูฟังเนี่ยนะฮะอันนี้คุณธนัทจะชอบใช่ไหมเป็นแบบ BA Balance Armature อันนี้ทำไมมันดียังไงระบบ Balance Armature เนี่ยมันจะมีตัวกำเนิดเสียงเนี่ยนะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆบ้านเลือดกันทำข้างหนึ่งเนี่ยก้อนกำเนิดเสียงเนี่ย4ก้อน10ก้อน12ก้อนข้างละ12ก้อนอยู่ในนี้อยู่ใน in-ear เนี่ยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเวลาเราเปิดดังๆเช่นนักดนตรีอย่างเงี้ยเขาซ้อมเนี่ยมันจะไม่ขาดง่าย แต่เนื่องจากเสียงเนี่ยทุ้มกลางแหลมแหลมแหลมปลายแหลมมันออกมาคนละจุดหมดเลยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเป็นจุดเดียวกันได้แล้วเสียงจากตัวหนึ่งนะฮะกับอีกตัวนึง รั่วตีกันผมเมื่อก่อนผมชอบไหมระบบ balance พวกนี้ หมดไปเยอะเหมือนกันนะฮะมีความรู้สึกว่ามันยังมีม่านหมอกอยู่ยังไงก็ตามแพงขนาดไหนก็ตามนะฮะมันมีม่านหมอก
ถามอาจารย์นิดนึงไอ้ที่มี หลายๆอันเนี่ยผมก็เห็นนักดนตรีแสดงสดบนเวทีเขาก็ใช้อยู่ ทำไมก็ต้องใช้อย่างนั้น ได้เคยอาจารย์เคยบอกว่ามันเพราะว่าเขาต้องการเสียงดังมาก
ใช่เพราะบางทีเวลาเขากำลัง on stage เนี่ยนะฮะโอ้โหเขาเปิดกันที100 dB 110 dB นะถ้าเป็นหูฟังแบบว่าทั่วๆไปอย่างพวกนี้เอาไม่อยู่ครับเพราะมันมีตัวกำเนิดเสียงตัวเดียวแต่นั่น4ตัว5ตัวแบ่งกันทำงานอ่ะพี่ง่าย
นะ ครับ
ไม่ใช่เขาไม่ดีนะผมว่ามันก็ดีเหมาะแก่งานก็จะใช้ระบบพวกนี้หมดเลยนะครับไอ้พวก on stage บนเวทีหูฟังที่ดีนะครับองค์ประกอบส่วนมากเขาจะแข่งกันในเรื่องเทคโนโลยี อ้างว่าเทคโนโลยีอย่างนู้นใช้วัสดุอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้นนะฮะ จริงๆแล้วตัวนั้นไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณภาพเสียงเลยตัวกำหนดคุณภาพเสียงจริงๆคือ ซุ้มเสียงที่จริงๆที่ได้ออกมามากกว่าราคานะครับเทคโนโลยี วัสดุ เป็นส่วนประกอบถ้าตราบใดที่คนผลิตไม่รู้ว่าเสียงที่ดีเป็นยังไงทำให้ตายยังไงก็เสียงไม่ดีจากประสบการณ์นะครับ 95% ของหูฟังในท้องตลาดทำผิดนะผิดนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือถ้าคุณทำให้มันดีมันจะดีมากเลยแต่ว่าผิดแล้วเขามองข้ามไปเยอะมากก็เหมือนกับ10คน10เสียงระนาดตัวเดียวกันเหมือนกันนะยิ่งง่ายยิ่งยาก
คือฟังอาจารย์เคยบอกว่า ยากที่สุด ก็คือมันความลงตัวแมทพอดีเนี่ยยากที่สุดต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนจนกระทั่งมันลงตัวทั้งสายทั้งทุกอย่างทั้งแจ็คทั้งข้างในอะไรถ้าผิดนิดเดียว มันก็เพี้ยนอย่าง หูฟังบางตัวเนี่ยแค่เปลี่ยน body ไปละ
แม้กระทั่งไอ้ตัวที่แยงเข้าไปในรูหูเนี่ยเห็นไหมที่เป็นแยงเข้าไปในรู
ครับ
มีผลต่อเสียงมหาศาลครับตัวยางเนี่ยมีผลมากเลยมากแบบนึกไม่ถึงคือสวรรค์กับนรกเลยจริงๆแล้วเขาบอกว่าสายมีผลกว่าแต่ถ้าจากประสบการณ์ของผมเองจริงๆนะมีผลผมให้ 50-50 ทั้งคู่เลยระหว่างตัวกำเนิดเสียงกับตัวสายผมให้ 50-50 มีผลหมดแต่นี้ถามว่าแล้วทำไมตอนนี้ตลาดถึงนิยมแบบ in ear in ear ก็คืออย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่า in ear คือเสียบเข้าไปแยงเราใช้คำว่าแยงรูหูเลยดีกว่าเพราะบางคนเข้าใจผิด นี่ in ear นะฮะถ้า on the ear ก็ประเภทแบบอันเนี้ยอันนี้
ใช่ไหม
on the ear เหมือนกับนี่ฮะ Sony 484โอ้ถ้าเป็นขาเก่าจะรู้ว่าเมื่อประมาณ40ปีที่แล้วเนี่ยขายโคตรดังเลย Sony ตัวนี้ถือว่าเสียงดีที่สุดในระบบ หูฟังง่ายๆนะฮะ40กว่าปีที่แล้วนี่ราคา1,400เนี่ยถ้าปัจจุบันเหมือน 20,000 กว่านะ เนื่องจากว่าพอเราแยงเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปใกล้ๆกับเยื่อแก้วหูแต่ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะกระแทกเยื่อแก้วหูเพราะว่าสรีระของตัว body มันจะป้องกันอยู่แล้วมันจะลึกกว่านั้นไม่ได้นะฮะก็ต้องเผื่อไว้แล้วหมายถ้าทำออกมาขายแล้วแบบทะลุแก้วหูทะลุมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้น in-ear พอมันใกล้ใกล้กับแก้วหูมากเนี่ยรายละเอียดจะดีกว่า ถ้าเป็นพวกแบบครอบหรือแบบอื่นเนี่ยมันก็จะมีเสียงก้องๆแบบนี้ เป็น body เป็น cavity ก้องอยู่ทำให้มิติเสียงคุณภาพเสียงน้ำเสียงเสียหมดเมื่อก่อนนะผมฟังหูฟังใหม่ๆเนี่ยอยู่แค่นี้นักร้องร้องอยู่หน้าผมเลยห่างออกไปคืบเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ย ห่างออกไป2 เมตรได้เลยนะ มันให้ บรรยากาศของห้องฟังได้ละ
ของอาจารย์ไมตรีเนี่ย เครื่องเสียงที่บ้านเขาเนี่ยก็ทั้งหมดที่ลงทุนก็ระดับล้านนะฮะ
ล้านขึ้น
แอมก็ Mark Levinson ในวงการก็จะรู้จัก ลำโพงก็อะไรแล้วก็ระบบบุเสียงอะไรทั้งหมดอีกครับ
ฮะ ครับก็ล้านกว่าบาทแต่จริงๆแล้วณเวลานี้ผมแทบจะไม่ลงไปฟังเลยพอเราเจอหูฟัง in-ear ดีๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันให้ได้ 90% ของห้องฟัง นะฮะ ผมเอาไว้ดูหนังอย่างเดียว แล้วถามว่าหูฟังดีๆเนี่ยนะครับ มันให้เสียงทุ้มเนี่ยได้ลึกขนาดไหนเอาว่าดูหนังได้ดีกว่าคุณดูไดโนเสาร์หรือว่ากระแทกพื้นเนี่ยมันแปลกนะครับถ้าเราดูที่มันเป็นพวก audiophile track นะฮะเสียงทุ้มลึกเนี่ยมันวิ่งที่หูเข้าสมองเนี่ยเข้าลงมาจนถึงปลายเท้าอ่ะมันมาได้ยังไงบางคนบอกต้องมี super tweeter ไม่จำเป็นหรอกครับไม่จำเป็นเลยต้องมีเบสอีกตัวนึงอยู่ในนั้นไม่จำเป็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีเลือกหูฟังนะครับผมบอกได้เลยว่าวุ่นวายน้อยที่สุดเสียงดีที่สุดนะอย่างบางยี่ห้ออย่างสมมุติว่ายี่ห้อ Threefriends อย่างเงี้ยนะฮะคือผมให้นักวิจารณ์เครื่องเสียงบ้านคนหนึ่งดูฟังวันนั้นคุณทวัฒน์คุณชัยวัฒน์ฟังนะฮะท่านก็บอกว่า มี super tweeter ด้วยเหรอบอกไม่มี มีซับวูเฟอร์ไม่มี โอ้ตัวเดียวอ่ะตัวเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีเลือกซื้ออย่างนึงคืออย่าหลงระเริงกับการว่าต้องมี driver หลายๆตัว ต้องมีอย่างงู้นมีอย่างนี้มีอย่างนั้น นะฮะหรือสายเนี่ยจะต้องโอ้โหละเอียดแบบไม่จำเป็น อยู่ที่ว่าคนทำออกมารู้ไหมว่าเสียงดีเป็นยังไงวิธีเลือกซื้ออีกวิธีหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าตอนนี้เราฟังจากมือถือกันเยอะเวลาคุณไปซื้อนะครับต้องเสียบกับมือถือนะ ไม่ใช่คุณไปซื้อเพื่อมาหวังเสียบกับเครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงบ้านหูฟังสำหรับเครื่องเสียงบ้านนะครับเรากับมือถือเนี่ยคนละอย่างกันนะฮะความต้านทานหรือหลายอย่างสเปคจะคนละสเปคเลยนี่คือเหตุผลที่ว่าเวลาฝรั่งเขาทำขายเนี่ยเขาก็จะ เผื่อบ้านด้วยมันเลยมาใช้กับโทรศัพท์ไม่ได้
แล้วหูฟังเนี่ยก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีพวก True Wireless Wi-Fi TWS เอ่ยแล้วก็นี่เลย
อ๋อนี่ครับ พวกสองผมบอกว่าสองติ่ง
ครับ
แต่คนบ่นรู้ป่ะบอกว่าจ็อกกิ้งนะวิ่งวิ่งไปตกหาย
ครับ
กลับมาถึงบ้านให้มันหายไปข้างหนึ่งเซ็งเลยนะฮะ
แล้วคุณภาพเสียงมันจะได้ระดับหนึ่งเพราะว่ามันมีคลื่นเข้ามากวน
คือผมลองมาเยอะนะฮะแหมถ้าพูดดีกว่านะ <laughs> นี่โซนี่นะฮะโซนี่ ตัวนี้เก่าละประมาณ20 ปีละ 2,000 กว่าบาท wireless นะฮะเราเอาหูฟังธรรมดาเนี่ยเสียบเข้าที่ตัวนี้เขาให้หูฟังเข้ามาด้วยหูฟังเขาระดับ900 บาทก็ถือว่าไม่เลวเอาหูฟังธรรมดาเนี่ยเสียบเข้าที่ตัวนี้แล้วก็ส่งคลื่นจากมือถือนะฮะ เป็นบลูทูธยิงเข้าไปตัวนี้นะครับเทียบกับหูฟังบางยี่ห้อนะผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน 10,000 บาทตัวนี้ 2,000 กว่าบาทเสียงดีกว่าผมถึงบอกว่าเอาราคามาเป็นตัวตั้งไม่ได้ไม่ได้ไม่มีทางเลย ราคายิ่งแพงบางทีแพงอะไรแพงความสวยแพงกล่องแพงอะไรเท่านั้นเองนะครับราคามาตัดสินใจไม่ได้เลยเหมือนลำโพงเหมือนกันนะลำโพงคู่ละ6 ล้านกับลำโพงคู่ละล้านบางทีติดเสียงไม่เหมือนกันคู่ละล้านน่าฟังกว่าน่าฟังกว่าไม่ใช่ดีกว่าในแง่ของเทคโนโลยีนะแต่ว่าน่าฟังกว่าเพราะฉะนั้นพวกนี้พวก wireless เนี่ยมันมีคลื่นอย่างที่คุณธนัทพูดว่ามันกวนกันเองสมมติเรายิงจากบลูทูธนะฮะมือถือยิงเข้าไปที่ตัวรับเนี่ยนะฮะตัวรับนี่สมมติมันอยู่ข้างขวามันก็จะยิงไปข้างซ้ายสองคลื่นตีกันแล้วนะแล้วขณะที่เราอยู่บ้านเนี่ยเรารับจาก Wi-Fi คลื่นที่3ตีกันเหมือนเข้าไปอีก มันตีอีลุงตุงนางไม่มีทางเสียงดีได้เลยจากประสบการณ์ผมนะฮะแค่พอฟังได้ถ้าดีนะฮะที่ต้องซื้อมาเยอะๆอย่างนี้นะฮะหมดไปเยอะนะเนี่ยจนแฟนบ่นเลยเวลาไปญี่ปุ่นนะฮะโอ้โหอากิฮาบาระนี่ไปถึงนี่วิ่งเข้าหาหูฟังพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนซื้อหูฟังนะง่ายๆเลยถามไถ่เพื่อนฝูงว่าตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไง เพราะหูฟังแต่ละตัวนะครับไม่ใช่ดีเหมาะสำหรับมือถือทุกตัวไม่ใช่คือทุ่มทุนกับตัวหูฟังไว้ก่อนดีที่สุดครับก็สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยในคลิปนี้นะครับก็ พูดถึง สำคัญมากที่สุดเลยก็คือเทคนิคในการเลือกซื้อหูฟังเพราะมันมีเยอะมาก นี่เป็นประสบการณ์ของผมเองในประมาณ40 ปีมาแล้วนะครับมันคงจะจบไม่ลงนะถ้าเราไม่รู้ว่าในคราวต่อไปนะครับคลิปต่อไป EP 2เนี่ยผมจะพูดถึงหูฟังตัว Threefriends นะฮะว่ามีที่มาที่ไปยังไงท่านจะได้รู้เบื้องหลัง background เลยว่าคืออะไรนะครับมาพูดรายละเอียดเลยนะฮะ
ก็หวังว่า EP นี้จะได้ความรู้ความเข้าใจพอสมควรนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็คงลาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ